เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับนิ้ว กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะอยู่ผม ATSYB นะครับก็ วันนี้ก็จะมาเผยความลับของเจ้า snowman นะ คือไปดูคลิปของพี่เต้สไฟเออร์นะแล้วก็ ผมเห็นเขาทำแบบนี้ครับ แป๊บนึงนะครับ อุปกรณ์ก็ตามนี้ครับ จะ นี่แล้วก็หนีบมันนะ ความลับของ snowman เดี๋ยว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  มัน เฮ้ย นี่สำหรับคนยังไม่รู้นะก็ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ความลับของ snowman แน่ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะก็ ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อถ้าเกิดใครไม่เชื่อลองมาทำดู มันจะรู้ว่าไม่ได้โกง เฮ้ย ความลับของ snowman นะความลับของมันเลยนะก็ ว้าว ความลับของมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับ อ๋อ คุณแค่เดินเข้าไปแล้วก็จะมีที่ให้หนีบนะครับก็ตัดออกมานะครับก็ไม่มีอะไรดอกเนาะ ก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับก็มีเพียงเท่านี้ ว้าว